สวัสดีครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าเหมือนเดิมนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมผมจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการแกะกล่องเลยนะครับผมไปกันเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นตัว usbhub สามจุดศูนย์ นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดู body ของน้องนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้สินค้าประมาณนี้นะครับผม อ่าอันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับพอร์ต USB ไม่พอนะครับผมเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัว usbhub สามจุดศูนย์ นะครับผม speed นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการขยายพอร์ต USB ให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานกันดูนะครับผมโอเคนี่ผมขออนุญาตเสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ มาดูกันเลยครับผม เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บนี่นะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมตอนนี้พร้อมที่ใช้งานเลยนะครับ ผม นี่ครับโอเค เดี๋ยวเราจะลองอ่า สาธิตการเสียบเมาส์เข้าไปนะครับผมว่าเราจะเสียบผ่านพอร์ตนี้นะครับ ตัวไอ้ Speed Hub ตัวนี้